ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเสนอชื่อบุคคลที่เป็นสวเข้ามาในแต่ละกรรมาธิการถูกไหมครับ เมื่อเสนอชื่อเสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมครับมันก็ว่าตามไปใครเสนอชื่อเท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วก็มีมติไปถูกไหมครับ เหมือนกับกรรมการตรวจสอบครับก็อาจจะมีลงมติโดยลับโดยแล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ เมื่อแต่ละกรรมาธิการต้องมีสวเท่าไหร่นะครับผมจำได้น่าจะมีประมาณ10มั้ง10 ถึง 15ถูกไหมฮะผมไม่แน่ใจตัวเลขผมยังไม่ได้ละเอียดเพราะว่าแต่เมื่อถึงจุดนั้นใช่ไหมครับมันจะเป็นการเลือกในแต่ละคณะเองว่าจะเลือกใครเป็นประธานถูกไหมครับใครเป็นรองใครเป็นเลขาเป็นโฆษกถูกไหมครับจริงไหมฮะนะมันเป็นเรื่องของแต่ละคณะ กรรมาธิการที่มีการสมัครตอนนี้มีการคุยว่าใครจะสมัครอยู่กลุ่มไหนนะครับอยู่กลุ่มแต่ว่าที่เยอะกันสุดนะฮะผมเห็นแย่งกันที่ไปกันเยอะนะครับกรรมาธิการลองเดาดิน้องกรรมาธิการไหนคนอยากไปเยอะสุด ลองเดาเร็วฮะ ไม่ใช่ ผิดเลย ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวปปช.ไม่เท่าไหร่เลยนะที่อยากไปกันเยอะในพวกนี้ครับนะฮะขี่กันเลยครับบอกผมเลยบอกผมไม่เอาผมเอาติดตามงบประมาณไม่ค่อยมีคนแย่ง ใช่ไหมฮะ ติดตามนะไม่ใช่เห็นชอบงบประมาณนะติดตามว่าไม่มีคนเอาครับท่านฮะนะฮะขี้เกียจไปล้อกับใครเขาครับ ฮะเพราะนั้นสรุปแล้วเนี่ยคำถามของน้องคือมี การกำหนดกันแล้วมันกำหนดไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเสนอชื่อบุคคลแต่ละบุคคลมาเป็นกรรมาธิการก่อนถูกไหมฮะเมื่อเป็นกรรมาธิการเสร็จแล้วถึงมีการเลือกในแต่ละกรรมาธิการว่าใครจะเป็นประธานรองประธานเลขาและโฆษกครับ เชิญฮะ
ดูไหมครับว่าคนนี้ทำอาชีพนี้เหมาะสมจะเป็นประธาน
มีการคุยกันเหมือนกันเช่นคุณน้องว่าพี่อยู่กลุ่มอื่นๆนะคุณ20คุณว่าผมไปอยู่กลุ่มไหน คำถามใช่ไหมแต่ว่าบางคนอย่าลืมว่าตามกฎหมายสวหนึ่งท่านสามารถเป็นกรรมาธิการได้2คณะถูกไหมฮะ คนนี้เขาอยู่กลุ่มท่องเที่ยวอ่ะเขาอยากไปอยู่กลุ่มศาสนาได้ไหมล่ะ มันแล้วแต่เขาอ่ะแต่ว่าเวลาเสนอชื่อเนี่ยตัวเองคงต้องเกิดสำนึกตัวเองก่อนว่า ตัวเองมาจากกลุ่มไหนแล้วสมัครกลุ่มไหนจริงไหมครับ และมันก็คงเป็นการเลือกเป็นอาจจะเป็นเลือกเป็นรายกลุ่มบุคคลหรือรายกลุ่มแล้วแต่การเสนอครับตรงนี้เรียนตามตรงมันแล้วแต่การเสนอของสวว่าเสนอเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรเห็นไหมฮะแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเหมือนอย่างวันนี้ผมอยากใส่รองเท้าสีเขียวกับสีแดง ถูกไหมก็เป็นสิทธิ์ของผมจริงป่ะที่ผมจะใส่รองเท้าสีเขียวสีแดงอะแล้วถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าสีแดงไม่ผิดนะครับจริงไหมฮะแต่เขามีสิทธิ์เสนอชื่อเป็นกลุ่มของเขาได้จริงไหมครับก็เป็นสิทธิ์ของเขาจริงไหมฮะตรงนี้ครับแต่อย่าลืมนะครับเมื่อใดก็ตามบุคคลใดได้เป็นประธานกรรมาธิการแล้วตามกฎหมายบอกว่าไงครับ เขาเป็นได้ชุดเดียวถูกไหมฮะเขาต้องลาออกจากกรรมาธิการอีกชุดหนึ่งทันทีถูกไหมครับ มันก็ว่าอีกทีหนึ่งแหละโอเคไหมครับเชิญครับคำถาม นับหนึ่ง สวัสดีครับ ชื่อเล่นสวปอกแป๊กนะครับ พ่อแม่ตั้งให้ว่ะ คนชื่อนาวมายังเนี่ย นาวโถให้ฉันไปเป็น ตัวประกอบเขาเหรอที่จุฬา ไม่ใช่เขาที่พูดมามีอะไรอาจารย์สุบินปิ่นตกแต่งใช่ไหมหมอนั่นแหละตามชื่อ มีอะไร มีอะไรปิ่นตกแต่งแล้วก็มีอะไรของมันที่เกียรติเห็นไหมล่ะ ฉันไม่เป็นคนพูดฉันนั่งฟังอย่างเดียว